เป็นแม่ค้าค่ะ ขายกับข้าว ขายก๋วยเตี๋ยว ขายพวกปิ้งไก่ตำหุ่งค่ะ ขายไปเรื่อยๆเพราะว่าเฮา ย่างไปย่างมาหานะ เส้นเอ็นมันก็เลยบวมอักเสบมันนะอยู่มาวันหนึ่งก็เลยไปหาหมอ หมอก็เลยว่าห้ามเดินนะ เส้นเอ็นคุณมันบวมแล้ว ก็เลยบอกหมอว่าเอ้าบ่เดินก็บ่ได้แล้วเป็นแม่ค้าเนาะเฮาต้องหาซื้อกับข้าวอยู่มื้อหนึ่งพี่สะกอนไปซื้อผักในบ้านอะไรผักหวานมาขาย ก็เลยใส่เกิบส้นย่องๆจากนอนนี่แหละ ก็เลยว่าใส่รถพลิกเส้นเอ็นมันเลยขาดนะ เส้นเอ็นค่ะ เส้นเอ็นค่ะ ใส่ส้นย่องๆอะนะ ใส่ส้นย่องๆจากหน่อยเขาเอิ้นว่าเฮาว่าเกือบย่องอะนะคะ มันก็เลยพลิกมันก็เลยขาดบาดนี้ค่ะ ขาดก็เลยว่า อีประมาณ ครึ่งชั่วโมงนะแข็งพี่สาครมันสิไขขึ้นเลยมันสิบวมค่ะ มันสิบวมขึ้นบวมขึ้นก็เลยว่าพี่เหนียมเหนียมเส้นเอ็นค่อยขาดแล้ว มันขาดมันสิประมาณดังตุ๊บนี่มันสิคือว่าอยู่ในหูเลยนะ สังเกตว่ามันไหลยุดยุดยุดขึ้นมานะประมาณ2ข้อมือนี่แหละค่ะค่ะมันหดขึ้นมาคล้ายๆยางกับพลาสติกกันนะคะมันสิไหลยุดยุดขึ้นมาเลย เจ็บมันปวดมันเลยบวมเลยค่ะ ประมาณ5 นาทีมันจะบวมขึ้นเลยค่ะนะคะ ตื่นเช้ามาก็เลยไปหาหมอ หมอใหญ่ว่าไปทำอะไรมา เอ็นมันขาดแล้วเพิ่นก็เลยบอกว่าไปห้องเอ็กซเรย์มาเดี๋ยวนี้เพราะว่าไปห้องเอ็กซเรย์มาก็เลยว่าเพิ่นก็เอาใบมาเพิ่นเบิ่งเพิ่นเลยว่าอุ้ยเอ็นร้อยวายมันขาดแล้ว ไปซ่อมมาเดี๋ยวนี้ ก็เลยถามคุณหมอคุณหมอมันซ่อมได้ไหม ของมันซ่อมได้หมอเขาเก่ง ทุกวันนี้หมอเขาเก่ง ถ้าคุณไม่ซ่อมคุณพิการตลอดเลยไปวัน ก็เลย ไปรับยา มันเลยมีคนว่าบ่ต้องไปเฮ็ดเด้อบ่ต้องไปยิบ เพราะว่าคันยิบใส่มันสิเอ็นมันสิตึง ก็มันสิยางบ่ได้นะคะ ก็เลยกลับมาบ้านมาก็เลยบอกพ่อบอกแม่ บอกสามีสามีว่า เอ้าไปซ่อมกลับไปเย็บมามันยังยางคือเก่ามันดี แต่พ่อกับแม่ว่าบ่ต้องไปยิบเด้อมันสิยางบ่ได้ มีคนในบ้านแหละเขาแบบเขาเป้าเป็นหมอชาวบ้านนะคะไปก็เลยไปเป้าไปอย่างนี้แหละ อยู่มาประมาณได้ครึ่งเดือน ก็เลยมีผู้แนะนำมีคนที่ว่าที่เขากินยาดีว่า เอ้าเมื่อนั้นมีเขาจะมาบอกว่ากินยาดีแล้วได้เงิน เอายาเนี้ยมันก็สิดีเพราะแท้ก็เลยว่าเข้าใจเนาะเฮาคนเขาเจ็บเนาะเฮาอยากดี ก็เลยไปพังเนาะไปนั่งพังนะเขาเจ้าก็เลยว่า ตัดสินใจ ซื้อยากินแค่ขวดเดียว Paulana kd ซื้อขวดเดียวมาแบ่งปันผู้นึงน่ะเป็นเบาหวาน แต่ค่อยน่ะเจ็บแต่เส้นเอ็นขาดนี่แหละ กินแค่ได้ประมาณ1 อาทิตย์ มันรู้สึกว่าเบาขึ้นเบาขึ้นเบาขึ้น เคยที่ว่ามันหนักนะแข็งที่มันหนักมันสิเริ่มเบาขึ้นเบาขึ้นเบาขึ้น ก็รู้สึกว่าดี แล้วก็อยู่ต่อมาได้อีกประมาณ2-3 อาทิตย์นี้ก็เลยขยับแข้งขาย่างได้เลยค่ะ ยาตัวนี้รู้สึกว่าดีขึ้นมาก ก็เลยว่าก็ถามเอ้านายคอนไปไสเดี๋ยวนี้นะวะอุ้ยก็ไปคุบบักขามเครือแล้ววะเอ้าเอ็นคาดขึ้นไปได้ค่ะวะอุ้ยมียาดีกินว่ะ กินแต่เคดีค่ะ อย่างเดียว กินมื้อละลี่เลี่ยฝาค่ะ เขาบอกให้กินลี่เลี่ยฝา ก็กินลี่เลี่ยฝา พอกินไปประมาณอาทิตย์หนึ่งแล้วก็เพิ่มขึ้นค่ะ คือว่ามันบ่เจ็บบ่ปวดแล้วเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นนะแต่เดี๋ยวนี้เต็มฝาค่ะ ที่แรกหน้าดำค่ะ อ้วนอ้วนก็อ้วน รูปร่างก็เป็นอันนี้อ้วนค่ะ แต่ย่างเข้า50แล้วค่ะ กินตัวอื่นมามันบ่เศร้านะคะ ไปหาหมอก็คือว่ามันก็พ่อตะทุเลา แต่พอมากินตัวนี้รู้สึกว่าดี ที่แรกพี่สะคอนกินยกใส่หัวว่าสาธุขอให้ดีขอให้ยางได้ขอให้ไปได้ และที่ชัดท่าเลยสิ่งตัวนี้นะว่ายาโสมเกาหลีนี่ก็เลยว่ากินมันก็เลยรู้สึกว่าดีขึ้นดีขึ้น ปีกว่าๆค่ะ เขาก็แปลกใจเขาว่าเขาเลยถามว่าเอ้านายค้อนเจ้าไปกินหยังมาเจ้าถึงหยังได้อยากบอกว่าผู้ใดเป็น อยากให้มาทดลองเบิ่งยาตัวนี้ เสือบ่เสืออยากให้กินเบิ้งแต่ค่อยนะคือว่าค่อยกินแล้วทานจริงกินจริงนะคือว่าดียาตัวนี้ซัดท่าเลยค่ะ ขนาดไปบ่ได้1 ปี แต่มากินตัวนี้มันดีขึ้นเลยค่ะ อยากให้ลองเบิ้งคันว่าเขาว่ามันจริงบ่หรือบ่จริงบ่อยากให้ลองเบิ้งคันเขาว่ามันดีดีดีนี่ใครเขาบ่กินมันบ่จักหรอกค่ะ